นะครับ
ครับผม
ครับ แนะนำตัวหน่อยทีละคน
สวัสดีครับ พวกเราสี่คนวง Ramaguyz นะครับ
ครับผม ว่านใจ Ramaguyz นะครับ
ผมภูผา Ramaguyz ครับ
ครับและสำหรับท่านใดนะครับเป็นโครงการประชาสัมพันธ์จาก True for You
ผมไอซ์รามกายครับผมไนแนนรามกายครับ
อายุเท่าไหร่กันบ้างลูก
นะครับและบริษัทวันสยามไฟเฟอร์จำกัดครับกับรายการสงครามไมค์ครับ
ตอนนี้เอ่อพวกเราอายุสิบห้าครับแล้วก็มีหนึ่งคนครับครับ
ใครสนใจอยากเป็นผู้จัดการคัดเลือก
อืมเด็กมากเลยแล้วตอนนี้ วันนี้รับรางวัลอะไรครับ
นักร้องลูกทุ่ง
วันนี้รับรางวัล
รวมมิตรชิดดาว
จังหวัดละหนึ่งคนนะครับสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ
เยาวชนตัวอย่าง
Facebook ของสงครามไม
ครับผมเป็นรางวัลที่เท่าไหร่รางวัล
เป็นรางวัลแรกขอ
ค์นะครับกับ
แรก
งวงเราแรก
ประวัติศาสตร์ของการคัดเลือกนักร้องลูกทุ่งแห่ง
ครับผมอยากบอกอะไรบ้างกับการได้รางวัลนี้
ก็รู้สึกดีใจครับพวกเราก็ทำวงกันมาหนึ่งปีแล้วครับ
ปีนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ในเพจ Facebook สงครามไมค์ครับ
แล้วก็ อันนี้เป็นรางวัลแรกครับผมก็ดีใจมากๆครับวันนี้
ครับผมกับซิงเกิลออกมามีชื่อเพลงอะไรบ้าง
ซิงเกิลตอนนี้ออกมาสองซิงเกิลครับเพลงแรกชื่อว่าไม่ใช่พระเอกครับ
ใช่แล้วครับ
เพลงที่สองชื่อว่าตุ๊กตาหมี แล้วก็ปีหน้า สองพันห้าร้อยสิบห้า จะมีซิงเกิลสามออกมาครับ
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น dance บอยแบนด์อะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ใช่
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 ครับ
ครับ
ครับก็เหมือนเดิมน่าจะเหมือน
สองเพลงแรก
ครับ
สองเพลงแรกเป็นแดน
เป็นร้องเต้นครับ เป็นร้องเต้นใช่ครับ
ใช่
ใช่
ก็รอติดตามในซิงเกิลที่สามครับ
ครูอะหาครูแล้วหน่อย ครูครูครูที่สัมภาษณ์ยัง
ครับเป็นไงยอดวิวเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับกระแสตอบรับก็ดีก็ทุกครั้ง
ดีครับถือว่า
ครูครูก็สัมภาษณ์เดี่ยวให้ครูก่อนเลย
ที่ไปงานก็จะมีแฟนคลับหรือแบบทุกคนคอยไปให้กำลังใจตลอดก็รู้สึกดีใจครับ
ต้องหาเจอ
อย่างเช่นงานนี้ก็มีแฟนคลับ
ก็มีแฟนคลับมา
มันก็มีแฟนคลับ
ก็อุ่นใจใช่
ใช่ พี่ๆก็ตามมาให้กำลังใจ
ครับผม แล้วได้เรียนได้ฟิตตัวกันหนักไหมครับ กี่กี่เดือนกว่าจะได้ออก
เออจริง ๆ วงเราเป็นค่อนข้างจะรีบมากๆเลยครับ มีเวลาเตรียมตัวแค่แบบสองเดือน แล้วก็ต้องออกเพลงเลยครับผม ซึ่งเวลาสองเดือนนี้ก็ต้องทั้งถ่าย เอ็ม วี ทั้งเต้นซ้อมเต้นทั้งร้องรวมในสองเดือนแล้วออกเพลงเลยครับ
เห็นนี้เห็นว่าจะมีซีรีส์ด้วย
อ๋อใช่ครับสองคนนี้
ใช่ครับสำหรับเอ่อผมว่านใจแล้วก็ภูผาครับ ก็จะมีงานซีรีส์ของอ่าบริษัท Half Host นะครับผมก็เป็นซีรีส์ชื่อว่า Heart by Heart the Series นะครับให้หัวใจบนความจำ
ลำดับต่อไปครับพิธีกรออนไลน์ยอด เยี่ยม คุณ คุณศิระเพชรกุลวรากรครับหรือว่าคุณเต้พิธีกรรายการ
เป็นซีรีส์วายป่ะครับ
เป็นซีรีส์วายครับผม
บันเทิงทีวีออนไลน์ครับเรียนเชิญครับ
แล้วในสี่คนนี้แบบบอกได้ไหมใครคู่ใครอะไรยังไง
ได้อ่าที่สำหรับเอ่อเรื่องนี้จะมีแค่ว่านกับภูครับ
ใช่ครับ
ครับผมเรื่องนี้จะมีแค่ว่านกับภูก็กำลังถ่ายทำครับผมถ่าย trailer ไปแล้วตัวอย่างไปแล้วนะครับกำลังจะถ่ายทำจริงๆภายในปีหน้าครับ
ครับคิดว่าแสดงกับร้องอันไหนยากกว่ากัน
ก็รอ
เอ่อน่าจะทั้งสองอย่างครับแล้วก็ควบคู่กันไปด้วยก็น่าจะยากบวกกัน
ครับผม
อ่า
แต่ว่านี่ผมก็กำลังจะมีซีรีส์เหมือนกันครับ
ซีรีส์อะไรครับ
อ่าเป็นซีรีส์ของค่าย World Star Network ครับ ร่วมกับ Avid Nation อ่า Avid อ่าจากทางญี่ปุ่นครับ
รางวัลต่อไปครับ
ก็
เภสัชกรผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมยอดเยี่ยมครับ
ถ้า อ่ารอติดตามดูครับเพราะว่ายังไม่ออกแล้วก็ยังไม่ถ่ายทำถ้ามันอาจจะเป็นแบบ
อาจารย์กบธนพัฒน์สุดยิ่งครับผู้บริหารโรงเรียนเอเชียเฮลท์แคร์ครับ
เรื่องแบบผู้ชายสิบสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ส่วนของผมก็มีพิธีกรครับ
อืม
ผมทำเป็นพิธีกรจากรายการของไทย พี บี เอส ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ
อืมเรียกได้ว่าแต่ละคนก็มีงานงานแยกต่างหาก
ครับ
ก็นอกจากจะเป็นวงดนตรีแล้วก็ยังมีงานอย่างอื่นด้วยครับ อย่างผมก็ยังมีถ่ายละครมีโฆษณาทั่วไป
เภสัชกรธนพัฒน์สุดยิ่งนะครับ
แล้วเรียนแหละฮะตอนนี้ยังไง
อะไรนะครับ
ตอนเรียนเรียนเรียนแบ่ง
แบ่งแบ่งเวลาเรียนไง
อันนี้เรียนเป็นเอ่อของ
เวลาเรียน
ลำดับต่อไปครับกูรู makeup artist ยอดเยี่ยมครับ
โรงเรียนผมนี่จะเขาให้เลือกว่า จะไป onsite หรือออนไลน์แต่ว่าส่วนใหญ่นักเรียนยังเลือกเป็นออนไลน์ผมก็
ผู้อำนวยการเทียนทาวินมงคลเจริญศรีครับ
ออนไลน์ต่อไปก่อนก็เรียนที่บ้าน
อ่าก็ครับผมก็น่า
โรงเรียนสอนแต่งหน้าเอ เอสซี Makeup School ครับอันดับหนึ่งของ
ส่วนใหญ่ก็จะมาเรียน onsite กัน
ครับ
เมืองไทยรับรองหลักสูตรโดยกระทรวงศึกษาธิการครับ
ของผมยังเรียนออนไลน์อยู่ครับต้อง onsite ปีหน้าแต่ว่าของผมคุยกับทางโรงเรียนเรื่องหยุดเรียนได้ครับก็เลยไม่มีปัญหาครับ
ของผมก็เรียนที่โรงเรียนตลอดครับเพราะว่าตอนนี้มัธยมเพราะว่าในโรงเรียนมีคนไม่ไม่กี่คนที่มาเรียน
โอ้
ครับผม
เราแล้วแบ่งแบ่งเวลากันยังไงล่ะเนี่ยตอนนี้
แบ่งเวลาเราก็ต้องแบ่งให้ถูกครับเรียนก็คือเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ซ้อมก็ต้องมาซ้อมครับยังไงหน้าที่หลักของพวกเราก็คือการเรียน
ใช่ ใช่ ก็สำหรับวันไหนที่มีงานจริงๆติดงานจริงๆก็ต้องลาเรียนทางโรงเรียนของพวกเราก็เข้าใจครับพร้อมสนับสนุนครับผมก็ค่อยมาตามกันทีหลัง
ใช่
แล้วช่วงแล้วช่วงปลายปีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีงานมีงานเขาดงเขาดาวอะไรที่ไหนไหม
อ่ายัง
เอ่อจะมีงานกาชาดวันที่สิบหกครับแต่ว่าเขาดาวน์ยังไม่มีครับใช่
ใช่ครับ ยังไม่ทราบครับ
ครับผม
กาชาดก็วันที่ยี่สิบหก
รางวัลต่อไป
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับฮีโร่
ครับ
ไปร้องหรือไป
คู่รัก แอลจี บี ที
ไปไป
ไปร้อง
ตัวอย่างยอดเยี่ยมครับ
ไปโชว์เหมือนกันครับ
กรกวินวรโชติครับหรือต้อม
เพราะว่ากาชาดก็เป็นแบบออนไลน์เนาะ
ใช่ครับเป็นแบบออนไลน์เหมือนเดิม
โม เดลบ้าจี้ครับแล้วก็คุณซีเซีย
เออแล้วกระบวนการเขาเป็นยังไงนะ มันเป็นลักษณะว่า
มีมานะครับศิลปินนักร้องเพลงยามาบูลี่ที่
เขาเป็นเขาเป็นออนไลน์เนี่ยแล้วเราเราต้องเป็นยังไงนะ
คู่รักเน็ตไอดอล
ก็
ในการ
สอง
น่าจะ
ในการ
สามารถที่ TikTok ครับ
มีเวทีแบบนี้เลยครับ
ใช่ครับ
จากรายการคู่ไหนใช่เลยช่องสามครับ
มีแค่แค่เหมือนกับมีการไลฟ์สดเอาครับมีการไลฟ์
ใช่
อาจจะไม่มีคนดูเยอะอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
หมายถึงว่าต้องไปในสถานที่ที่เขากำหนดไหมหรือว่าเราไลฟ์จากเอ่อ
ไปครับไปที่กำหนดเลยครับ
ใช่ครับ
งานที่ปิดอะเนาะ
เขาจะเตรียมการถ่ายทำไว้ให้เลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ออนไลน์ตามเวลาที่เราจะออก
ใช่ใช่ครับ
โดยก็จะโชว์เพลงโชว์เพลงของเรา
รางวัลต่อไปครับ The Idol ครับ
ใช่ครับเพลง
อ่ะอันนี้ใช่ครับเป็นเพลง
แต่ว่าจะเป็นซิงเกิลที่สองใช่
ซิงเกิลที่สองชื่อเพลงว่าตุ๊กตาหมีครับวันนี้ไม่ได้โชว์
ใช่ ใช่
ที่เคยมีชื่อที่
แต่ว่าโชว์อีกทีวันกาชาด
อ๋อ
มีชื่อที่รับรางวัลแล้วชื่อที่พี่เลิศอะใกล้แล้ว
ของเราวันที่ยี่สิบหกแล้วกี่โมงนะ
อันนี้ยังไม่ทราบครับ
อันนี้ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
อันนี้ยังไม่ทราบครับแต่ว่ากี่โมง
ประมาณเย็นๆไหม
สี่
วันที่ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบหกกี่โมง
ช่วงบ่ายๆ
บ่ายๆ
ไม่เป็นไร
ครับ
ช่วงบ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อจะงานให้ให้เชิญชวนสิ
เชิญ
ก็
ชวนเชิญ
ชวนหน่อย
อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่นะครับถ้าใครว่างนะครับก็สามารถ เปิดโทรศัพท์แล้วก็สามารถดูผ่านออนไลน์ได้นะครับงานกาชาดนะครับผมก็จะเจอกับพวกเราวง
อ๋อ ได้ได้
Ramaguyz ช่วงบ่ายๆวันที่ยี่สิบหกนะครับหรือว่าถ้าใครจะมาให้กำลังใจก็มาได้นะ
กลับยัง มีมีแต่เขาจะกลับยัง
ๆใช่ครับถ้าเกิดจะมามาได้
ครับ ใช่ครับ
ตามความสมัครใจ
อืม
แต่ก็ทางอ่าช่องทางในการไลฟ์สดอะไรอย่างงี้จะเดี๋ยวเราอัปเดตให้ทีอีกทีใน
ดูดูต้องกลับ
ไอ จี ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รอติดตามได้
อ๋อครับผมแล้วก็ยังไงแล้วก็อวยพรปีใหม่
ดังน่ารักสวย อิสระ
ได้ครับ
นะครับก็อยากจะอวยพรปีใหม่ทุกคนที่ดูอยู่เลยนะครับผมก็อยากให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยทิ้งไว้ในปีเก่าและเริ่มต้นปีใหม่นะครับขอให้ปีใหม่
ตอนนี้อยู่ช่องวันแต่แค่ปีเดียว ได้ที่สามไงโกลเด้นซองไงร้องเพลงเก่า เสียงดีมากสวยมาก
สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับขอให้
นี่ตอนนี้เล่นเพลงลิเกช่องเจ็ดแต่เป็นตัวของ อายุสิบสี่เอง
สิ่งอะไรที่เราคิดก็ขอให้ได้สำเร็จ
ตัวสูง สิบสี่
ใช่ครับ
ภายในปีหน้านี้ครับ
เป็นลูกเราปะ
ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานจากของเราได้ช่องทางไหนบ้างครับ
เอ่อผลงานเนี่ยนะครับสามารถติดตามได้ที่ ไอ จี Facebook นะครับแล้วก็
มีสื่อมาเต็มตอนสุภกรแล้วก็หายไปแล้ว
เอ่อทางช่องทาง YouTube ได้ครับเอ่อ YouTube T A C H A Y A ครับพิชยาครับผมส่วน
มีสื่อออนไลน์หมดเลย
ไอจี
พีพีทีวีกลับไปแล้วเหมือนกันเนาะ
นะครับสามารถ เอ่อเขียนคำว่า
แต่เขาเถอะ
Ramaguyz และชื่อของทุกคน
รางวัลต่อไปครับคู่ไหน
โอ้โหเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ตลอดเขาอยู่เฉพาะเขาอยู่
ได้เลย
ฝากติดตามด้วยครับเราก็จะมีเพลงชื่อว่า
เฉพาะรางวัลแพทย์สยามอย่างเดียว
Ramaguyz ครับผมก็อย่าลืมตามผลงานพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ โอเคครับ